คำเตือน รายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามเด็ดขาด อายุไม่ถึง สิบแปด ปีไม่มีผู้ใหญ่ดูด้วย ปิดเลยนะครับ
ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เจ็ด เค นะอยู่กับผมคนเดิมกันอีกแล้ววันนี้เราอยู่กันที่เว็บของ Luckywinauto นะฮะกับ Ark Me Bet นะ Buy Firework ครับผมทุกคนทุกท่าน ดอกไม้ไฟตัว Y นะฮะทุน สองพัน บาทนะ เล่นสักเท่าไหร่ดีวะ มันต้องรอไหลนะฮะเกมนี้นะเล่นสิบสองก่อนแล้วกันนะ ยี่สิบดูมันจะแพงไปสำหรับทุน สองพัน บาทนะครับผม รับชมเพื่อความสนุกความสนานความบันเทิงเท่านั้นนะไม่แนะนำให้เล่นหรือว่าทำตามนะอย่าคิดอะไรเกินกว่าคำว่าเกมนะครับผมทุกคนทุกท่านนะอย่าดราม่านะมันแค่เกมนะ ปัดเรื่อยๆเกมนี้รอวายนะตัววายไหลเมื่อไหร่ก็นั่นแหละมีสิทธิ์แตกเมื่อนั้น อุ้ยเอ้าโอเคได้ฮะสวยมาเร็วจัด ดูที่ฟรีแรกได้อะไรไหม มาเร็วส่วนใหญ่เกลือนะตัววายไม่ค่อยมานะฮะ เอ้าเจ็ดเคมาสองแถวเลย สวยฮะอย่างเงี้ยมีสิทธิ์แตกฮะ ขอดีดีขอแพงๆสวยฮะ ไหลแรกไปแล้วหนึ่งพัน มาอย่างแจ่ม เอ้าตัววายมาต่ออีกสวยครับผม เฮ้ย มาเลยวะมาเร็วด้วยวะ เมื่อกี้น่าจะเบ็ดสักยี่สิบนะเอาจริงถ้ามันจะเข้าเร็วขนาดนี้นะครับเสียดายวะ โอ้โหสองแถวอีกแล้ว จัดมาพี่ชาย อือหือขาดอันเดียวนะฮะแถวสี่ น่าจะลั่นกว่านี้ถ้ามีแถวสี่ด้วย ฟรีแรกก็แตกเลย อย่างชอบ มันยากนะเว้ยทุกคนไม่ใช่ว่ามันจะมาแบบนี้ทุกวันนะเว้ย อันนี้คือผมดวงดีนะเนี่ยมันมาเร็วแล้วมันเข้าด้วยเนี่ยตัววาย ตัววายใน free spin แตกคือยังไงก็กำไรนะฮะ ข้างนอกมัน ลุ้นยากไม่ค่อยไหลอ่ะเนี่ยเห็นไหม พอมันไม่ไหลเราก็ต้องปัดใหม่ อุ้ย scatter เพื่อนโอ้โห มาดีนะวันนี้ ผมไปทำบุญกับอะไรมาวะ ช่วงสงกรานต์น่าจะไปทำบุญที่วัดไหนสักวัดหนึ่งมา ไปทำหลายที่นะ อุ้ย โอ้โห วายวายไม่ไหลยัดเข้ ลุ้นวายอย่างเดียวนะฮะ เอาจริงๆผมลุ้นวายอย่างเดียวนะ แตกปุ๊บไม่เงียบเลยอะดีแล้วแหละที่เล่นสิบสองบาทนะฮะ อุ้ย วายเพื่อนต้องไหลแล้วช็อตเนี้ย สวยครับ สวย ขออีกสักหน้าเพื่อน วายสามแถวนะ โอ้โห แกล้งกูหรือไง เหมือนแกล้งอ่ะทุกคนดูดิ โอ้ วายลงรัวๆนะ แต่แม่งไม่เข้าเลย scatter เพื่อน มาสักทีเถอะ รอนานแล้วเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ไม่ไหล โอเค scatter ไหลอีกตัว สวยครับ ได้แล้ว เยี่ยมยอด พี่ชาย มันแตกตูมเดียวแค่ฟรีแรกนะ หลังๆมาเริ่มเงียบนะ เริ่มไม่ไหลแล้วตัววาย เดี๋ยวรอลุ้นฟรีนี้ก่อน ถ้าวายมีก็ น่าจะได้อีกสักนิดสักหน่อย โอ้โห โอเค มารอบห้าว่ะ มาแถวกลางด้วย ต่ออีก โอ้โห ใน free spin มันจะล็อกวายไว้แบบนี้นะ จนกว่าวายมันจะหมดแถวอะ รอบนี้ไม่ลั่นเลยว่ะ มันลงมาแถวเดียวอะ ถ้าลงสองแถวอะลั่นนะ บุญกูหมดแล้วมั้งเนี่ย เอาให้ถึงสี่พันสิ ไม่ถึงครับผม โอเค ไม่เป็นไรฮะ เอาแค่นี้แหละ พอแล้วนะ น่าจะไม่จ่ายแล้วแหละ น่าจะดึงกลับแล้วช็อตนี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตาม กดถูกใจ กดให้หมดทุกอย่างเลยนะครับผม <laughs> แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ